ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
เช้านี้ราคาทองขึ้นมาชนแนวต้านนะครับแบบเป๊ะเลยนะแล้วตอนนี้ก็กำลังค่อยๆไหลลงแล้วใครอยากลุ้นก็แหย่ขาเข้าไปลุ้นได้ตรงแถวๆ1660นะครับราคาทองคำเมื่อเช้านี้มีการกระชากขึ้นมานิดนึงนะครับเกือบถึงแนวต้านบริเวณ1680พอดีนะครับจากนั้นก็เริ่มถูกเทขายไหลลงมานะมันก็เป็นกรอบไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้แหละครับแถวๆ1660ถึง1680ก็ใครยังไม่มีของก็อาจจะมารอรับตรงโลนี้นะครับบริเวณ1660ก็ได้นะครับก็ไปเล่นลุ้นกันได้จนถึงคืนวันพุธนี้นะครับที่เขาจะมีการประชุมเฟดแล้วก็จะพูดกันเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็เก็งกันไว้ว่าน่าจะไม่ออกมาเกินไปกว่า 0.75 นะครับเพราะถ้ามันมากกว่านั้นเนี่ยมันจะเริ่มกระทบกับเศรษฐกิจค่อนข้างมากแล้วนะครับเขาก็เลยเก็งกันว่าคงไม่เกิน 0.75 นี้หรอกดังนั้นก็เป็นไปได้2กรณีครับคือถ้าเขาออกมา 75 ตามคาดจริงทองก็อาจจะบวกไปอีกประมาณสัก30เหรียญนะครับก็เนี่ยประมาณ 1,700 คิดว่าคงไม่เกินนี้ได้นะเหมือนคราวก่อนนะครับที่ออกมาตามคาดแล้วทองก็ค่อยๆขยับขยับขึ้นมาประมาณ30เหรียญเช่นกันนะครับครั้งนี้ก็คิดว่าคงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ากลับกันเขาออกมามากกว่า75ผมว่าทะลุ50แน่นอนนะครับดังนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเรียกว่าตอนนี้คือโยนเหรียญเลยแหละถ้าใครคิดจะเข้าตอนนี้นะครับหรือถ้าใครไม่อยากเข้าก็ต้องรอไปถึงคืนวันพุธนี้นะครับก็ผมว่ารอได้ก็รอดีกว่านะครับแต่ราคาทองคำแท่งในประเทศนะครับทองคำแท่ง965บ้านเราเช้านี้เปิดมาก็เรียกว่ายังอยู่กับที่นะเพราะทองคำสปอตมันยังนิ่งๆอยู่แต่ที่ไม่นิ่งก็คือเงินบาทบ้านเราครับเช้านี้เปิดมาทำท่าจะเขียวก็คืออ่อนค่านะครับแข็งขึ้นอ่อนค่าลงอีกแล้วนะครับก็ถ้าถึง37เมื่อไหร่โดยที่ราคาทองคำสปอตยังนิ่งๆอย่างนี้เนี่ยก็เป็นไปได้ที่ทองคำบ้านเราอาจจะบวกขึ้นไปอีกประมาณสัก50บาทได้นะครับก็ใครซื้อไปแล้วก็รอขายผมก็เนี่ยซื้อไม้200ไปก็รอขาย300อยู่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะออกมานะครับ <laughs> ตลาดมันก็ต้องรออย่างนี้แหละครับโอเคครับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่กับ ARR สวัสดีครับ